คุณผู้ชมฮู้ก็เจ้า ถ้าเกิดว่าโชคอัพมีปัญหา จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้บอกว่าจะเป็นการเข้าโค้งที่มันทำให้ควบคุมยากบอกว่าจะเป็นความนิ่มนวลที่มันจะดึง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 บันนิ่มนั่นเอง และที่สำคัญเรื่องที่บ่อยากให้เกิดก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเองเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้เนมจะพาคุณผู้ชมไปหาเคล็ดลับเบื้องต้นในการเช็คโชคอัพว่าระบบโชคอัพของรถที่ใจอยู่นั้นมีปัญหาก่อโดยช่างผู้ชำนาญงานจากอีซูซุศาลาเชียงใหม่เจ้า ช่างเดย์สวัสดีเจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่เนมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปิ้นไหวเฮากับไหวอ๋อ <laughs> ช่างเดย์เจ้าตะกี้อู้กับคุณผู้ชมต่างบ้านไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคอัพเจ้า
ครับ อ๋อครับผม
ถ้าจะอู้เรื่องโชคอัพอะเนมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะดูแลรักษาโชคอัพหรือเรียนรู้เกี่ยวกับมัน ช่างเดย์พอจะสอนคุณผู้ชมได้กว่าเจ้า เรื่องโชคอัพเอาให้มันแบบ
อ๋อ เป็นการแนะนำ
วน2 นาทีหูเรื่อง
หัวเรื่องได้ครับเอาเป็นการแนะนำดีกว่าเนาะเอาเป็นการแนะนำบ่ยากบ่ลึกขนาดครับ
แต่อี มันง่ายขนาดนั้นเลย
ครับ
ดีเลยเจ้า วันนี้จะมาเริ่มกันที่หน้าที่ของโชคอัพก่อน
โอเคครับอันที่ผมนำมาวันนี้เห็นของจริงเลยเนาะอันเนี้ยคือโชคอัพนะครับเนาะจริงๆจะอยู่ด้านล่างด้านใต้ด้านล่างของรถนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแน่นอนแล้วเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับ
เจ้า มันอยู่ตั้งใดของรถอ่ะ
ระบบรองรับน้ำหนักแต่ตัวเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับการดูดซับแรงกระแทกของตัวรถ
เจ้า
เนาะเวลารถเรามีการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับเนี่ยเนาะอย่างผมจะยกตัวอย่างเนี่ยคือหนืด
อืม
เวลาปล่อยขึ้นก็จะหนืด เวลารถเราถ้ามันมีโชคตัวเนี้ยรถจะมีการเด้งขึ้นเด้งลง
อ๋อ
ตลอดเวลา เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวเกี่ยวกับหน่วงให้รถเราเคลื่อนที่ขึ้นลงช้าที่สุดหรือว่าสั้นที่สุด
อืมจะได้นุ่มๆ
ถ้าเราจะมามีตัวนี้แม่นครับเพราะฉะนั้นรถมันจะเต้น
นิ่มๆอีเนาะ
เนี่ยหน้าที่ของโชคก็คือจะเป็น
มันเต้นจะได้ จังหวะไหน
<laughs> รถจะเต้นขึ้นลงขึ้นลงครับแบบมีด้านข้าง
อ๋อขึ้นลงขึ้นลงเจ้า
ครับแล้วก็อย่าพักดันให้ตัวรถเนี่ยดันให้ ยางเนี่ยสัมผัสกับพื้นเพื่อเราขับขี่โค้งหรือว่าเข้าโค้งเนี่ยด้วยความปลอดภัย
อืม อืม
เนี่ยประมาณนี้หน้าที่ของโชคครับ
แล้วสำหรับการใช้งานรถปกติโดยทั่วไปเราจะรู้ได้ใดค่ะว่าเกิดอาการผิดปกติกับตัวโช้คของเรา
โอเคถ้าเราดูเบื้องต้นดูง่ายๆเลยเนาะถ้าเอารถขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยมันก็จะดึงตรงตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีโชคมีคราบน้ำมันซึมออกมาเนี่ยเราเห็นว่าเป็นคราบน้ำมันโชคเนี่ยคือโชคเนี่ยรั่วซึมละการดูดซับอย่างที่ผมเทศให้ดูตะกี้อ่ะมันก็จะบ่ค่อยดีจะบ่ค่อยมีแล้วครับการซับการกดการดึงการปล่อยก็จะบ่ค่อยมีละเพราะเกิดจากโชครั่วซึม
เจ้า อืม เจ้า
อย่างหนึ่งวิธีการตรวจสอบอาการผิดปกติก็คือเราไปกดด้านหน้ารถ ถ้ารถเรากดลงไปปุ๊บเราปล่อยขึ้นมาเนี่ยถ้าหยุดทันทีทันใดเนี่ยคือโชคดีอยู่
อืม
แต่ถ้าเรากดลงไปปุ๊บเราปล่อยขึ้นมารถยังมีการเด้งเด้งจนกว่าจะหยุดนิ่งเนี่ยอันนี้คือเหมือนโชคว่าจะบ่ค่อยดีละ ในกรณีนี้ที่ผมนำมาตัวอย่างนี่คือตัวนี้เป็นโชคด้านหลังนะครับไม่ใช่โชคด้านหน้าเนอะอันนี้เป็นโชคด้านหลังนะครับ
อืม อ๋อเจ้า
อันนั้นเพราะว่าถ้าเป็นโชคด้านหน้าเนี่ยมันจะมีสปริง เป็นตัวซับตัวหนึ่งถ้าด้านหน้ารุ่นใหม่เขาจะเน้นความนุ่มนวลก็จะมีสปริงตัวเองแต่ถ้าด้านหลังก็จะทำงานร่วมกับแหนบ
เจ้า
เนาะจะเป็นเกี่ยวกับแหนบกันครับถ้าเขาอู้ถึงถ้าการผิดปกติขั้นต่อไปคือในการใช้งาน เวลาขับไปเนี่ยการดูดซับแรงกระแทกจะบดี
เจ้า
รถจะโยน เขาจะขี่มันนิ่ง
เต้นหงเต้นหงเนี่ยเนาะ
ประมาณนะครับและมีแหมกรรมก็คือเราจะสังเกตได้จากหน้ายางเฮา
อือหือ
ถ้าโชคบดีนี่สังเกตได้เลยถ้าด้านหน้าจะเห็นชัดเจนคือโชคจะกินหน้ายางจะเป็นห้อยเป็นจ้ำเป็นจ้ำ หน้ายางจะสึกหรอผิดปกติจะคือมันจะเป็นคลื่นแต่มันจะเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นหลุมหลุมหลุมทั่วยางเลย
อืม น่าจะอั้นเลย
กึ่งกลางยางจะเห็นชัดเจน อย่างครับประมาณเนี่ยครับเวลาสังเกตอาการผิดปกติของโชค และวิธีแก้ไขก็ไม่ยากครับเราก็มาเปลี่ยนเหีย
เจ้า
แต่ถ้าลูกค้าบ่มั่นใจเนี่ยอย่างผมบอกทุกครั้งผมย้ำทุกครั้งเลยถ้าลูกค้าบ่มั่นใจนำมาเอาตัวเช็คก่อนดีกว่า เนาะว่ามันหัวแต่กอมันบ่ดีแต่กอ
เจ้า
เราก็ได้มาอู้กันว่าราคาตัดใดครับเปลี่ยนใช้เวลานานกออย่างใดกาอย่างครับอาการตัวเช็คแล้วก็หน้าที่ของโชคก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ปัญหาเหล่านี้มันถูกแก้ได้ด้วยการตรวจเช็คสภาพรถ
ครับ แม่น
เอารถเข้ามาที่นี่เลยเจ้าถ้ามีปัญหามีความกังวลเกี่ยวกับอาการผิดปกติต่างๆบ่จำเป็นที่จะต้องเป็นโชคอย่างเดียวเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับรถ
แม่น
Isuzu ของเราเข้ามาที่นี่ได้เลยกับ ISUZUSALA Chiangmai มีบริการให้คุณได้5สาขาบอกว่าจะเป็นสาขาหน้าโรงเรียนปรินซ์สาขาดอนจันสาขาสันปะตองสาขาจอมตอง
ครับ
แล้วก็สาขา
สันทรายครับผม
เจ้าหมายเลขโทรศัพท์
053-242-002 ครับ
นี่ช่างจำเบอร์ได้แบบผิดหวังแน่นอนเจ้าและที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าอยากจองออนไลน์ไปที่ www.isuzuchiangmai.com
ครับแม่นครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะจองได้ล่วงหน้าแล้วก็จะพบกับช่างผู้ชำนาญงานของเราอย่างแน่นอน <laughs> อะไรแต่ราคาบะแปงเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยบ่ผิดหวังแน่นอนรวมไปถึงห้องรับรองที่อำนวยความสะดวกสบายของคุณผู้ชมทางบ้านอย่างครบครันถ้านำรถเข้าศูนย์บริการที่นี่ที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการกระบะอีซูซุต้องอีซูซุศาลาเจียงใหม่ตะอันนะเจ้าวันนี้เฮาสองคนลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนแล้วพบกันใหม่
ครับ ครับ
EP หน้ากับพบช่างศาลาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผมมาปากันครับ
จ้าจ้า
<laughs>